พี่น้องแกงหวายข้อยก็สุกแล้วเด้อบัดนี้พู้นน่ะ ป๊าดโธ่เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เบิ่งดู ขมอำลำอำลำอยู่นี่ อื้อ โอ้ยเป็นตาแซ่บแรง หอมหอมหอม ใส่ฮอดลูกโดดเด้อจ้า แกงหวายแล้วแล้วเด้อจ้าพู้นน่ะป๊าดพู้นน่ะ พู้นน่ะ เฮ็ดอั่วรวยอยู่พี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากกินก็เอาถ้วยมาตักเด้อจ้า เอาถ้วยมาตักเด้อจ้ามาขอซิมเบิ่งก่อนพี่น้องขอซิมเบิ่งก่อน อืมแซ่บ แซ่บจ้าแซ่บแรงแซ่บแรง พี่น้องแซ่บคักแซ่บคัก แกงหวายก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องพู้นน่ะ มื้อนี้ใส่เห็ดหูหนูนำพี่น้อง อู้พู้นน่ะ อู้ทวนทวนอยู่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อเอาถ้วยมาตักเอาเด้อจ้า แซ่บแซ่บจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บจ้า แกงหวายแซ่บแซ่บเด้อจ้า ใส่ผักอีตู่หลายหลายพี่น้องค่อยหอม อืมขมขมอำลำอำลำเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บแซ่บ สุกแล้วเด้อจ้าสุกแล้วเด้อแกงหวายสุกแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาถ้วยมาตักเอาเด้อจ้า เดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืมขมอำลำดีคัก แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหลาย มันเป็นยานำเด้อพี่น้องเพิ่นว่าแกงหวายนี่มันเป็นยานำจ้ะ อือ มีแต่สมุนไพรพี่น้องรับรองกินซุมนี้บ่อ้วนแน่นอนพี่น้องเอ้ย แถมเป็นยาพร้อม ซดร้อนร้อนเนาะโอ้ยเบิ่งดู แซ่บแซ่บเบิ่งดู อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ถ้วยมาตักเอาเด้อจ้า เอาถ้วยมาตักเอาเลยนี่ พี่น้องเอ้ย แกงหวายแล้วแล้วเอาถ้วยมาตักเอาได้เลยจ้า พู้นน่ะ แซ่บแซ่บใส่ลูกโดดหลายนี่นี่เบิ่งบักพริกข้อยเก็บมาแต่หนองบัว ตั้งแต่วันแม่พี่น้อง เฒ่าปานนี้ยังสดอยู่ แม่ข้อยเก็บให้อยู่ อั่น ภูสาพี่น้อง ซิมก่อน อื้อ แซ่บ แซ่บคักแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อื้อ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้น ตอนหวายพี่น้อง อั่วรั่วอยู่ ตอนหวายอั่วรั่วอยู่พี่น้อง ตอนหวายอั่วรั่วอยู่จ้า โอ้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ตอนหวายเดะนี่พี่น้อง อวบอวบนี่ นี่ตอนหวายจ้า อวบอวบเลยจ้า อวบอวบเลยจ้าพี่น้อง อวบอวบเลย ตอนหวาย อือ อือ ตอนหวายอวบอวบเลยพี่น้อง ข้อยก็ใส่เห็ด อั่น นั่นนำพู้นล่ะ โอ้ สิแม่นเป็นตาแซ่บแรงเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วจ้า แล้วจ้า อ่อมหวายยั่วยั่วจ้า นี่จ้า สุกแล้วจ้า คนทวนทวนอยู่พี่น้อง แซ่บแซ่บพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะพี่น้อง ตัวตัว อ่อมหวายเขาก็สุกแล้วเด้อพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ย คน แซ่บแซ่บจ้าพู้นน่ะ ตอนอวบอวบเลยจ้าพี่น้อง อวบอวบเลย มาเด้อจ้า เอาถ้วยมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ ขมอำลำอำลำดีคักพี่น้อง พู้นน่ะ ใส่เห็ดหูหนูพร้อมจ้ามื้อนี้ ใส่เห็ดหูหนูพร้อมพี่น้องพู้นน่ะ มีหยังก็ใส่ไปขาดบ่ได้แม่นผักอีตู่ เบิ่งน้ำยานางอุตั่วอยู่พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งดู พู้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้องพู้นน่ะ พู้นน่ะ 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 ตาแซ่บแรงบ่พี่น้องพู้นน่ะ อื้อ ใส่ลูกโดดนำเด้อพี่น้อง ข้อยใส่ลูกโดดนำจ้าพู้นน่ะ ป๊าด พี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมากินแกงหวายเด้อพี่น้องพู้นน่ะ เนี่ยตอนหวายอวบอวบทั้งนั้นเลยเด้พี่น้องนี่ เนี่ย ตอนหวายอวบอวบจ้ะ ตอนหวายนี่อวบเลยจ้ะ เด้ เนี่ย อือ ข้อยสิซิมตอนมัน ขมอำลำอำลำ อื้อ อ่อนคัก แซ่บ เป็นยาพี่น้อง มันเป็นยานำ มันเป็นยานำตั่ว อือ แซ่บแซ่บพี่น้องขมอำลำอำลำดี แกงหวายข้อยเอามาแต่หนองบัว ข้อยก็อั่นลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซมาจ้ะ กินอยู่เบิดปีพี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้ อยู่ในช่องฟรีซไว้พี่น้อง นี่พี่น้องข้อยใส่ช่องฟรีซไว้จั่งซี้ เนี่ย เนี่ยใส่ช่องฟรีซไว้จั่งซี้พี่น้อง แล้วข้อยก็เอามาแกง อื้อ อยากยามใดก็เอาออกมาแกงคือเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดคือกันข้อยก็ใส่ช่องฟรีซไว้จ้า นี่ วิธีถนอมอาหารเด้อพี่น้องเด้อ อั่น เราก็ลวกลวกลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง แช่น้ำแข็งไว้ ยามเราอยากเราก็เอาออกมาแกงจ้า นี่ ยามเราอยากเราก็เอามาแกงจั่งซี้พี่น้อง ยามเราอยากเนาะ เราก็เอาออกมาแกงบัดนี้ แซ่บแซ่บอุตัวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย หอมฮวนฮวนอยู่ ผู้ใดอยากก็เอาถ้วยมาตักเอาเด้อจ้าเด้อ พู้นน่ะ หลายหลายพู้นน่ะ พู้นน่ะข้อยใส่ลูกโดดนำเด้อพี่น้อง เนี่ยข้อยใส่ลูกโดดนำนี่ นี่ ใส่ลูกโดดพร้อมใส่เห็ดซุอย่างใส่กันพู้นน่ะ อู้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายจ้าพี่น้องพู้นน่ะ อื้อ ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องพู้นพู้นพู้น ขมขมอำลำอำลำอยู่ ไปบัดนี้พี่น้องสิได้ไปกินข้าวกินปลานำกันพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ สะออนเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะ ตาแซ่บหลายพี่น้องพู้นน่ะ ป๊าด พู้น ตัวอยู่มาเด้อมาเด้อ มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้าก็ได้จ้า มากินนำกันจ้า แซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ คนดูล่ะ พี่น้องมาเด้อพู้นน่ะแกงหวายข้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง มัน มันอัวอัวเดะ ยอดมันแหม แหม อือ เอาทานยอดหวายให้เพิ่นเบิ่งดู นี่ นี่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  นี่แหมนี่แหมพี่น้อง เป็นอุลัว อื้อหือแบบ